ธรรมะคืออะไรทุกคนรู้ยังธรรมะคืออะไร หนึ่งปีมีกี่วัน ไหนตอบผมซิหนึ่งปีมีกี่วัน <laughs> ไหนตอบผมหน่อย หนึ่งปีมีกี่วันครับ ฮะ ธรรมะคือคุณากร หนึ่งปีมีเจ็ดวันไม่ใช่แล้วสามร้อยหกสิบห้า เออมันก็ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยสามร้อยหกสิบห้ามึงจะถามทำไมวะหนึ่งปีมีกี่วันงงมากเลยทำไมอ่ะเป็นอะไร ไม่มีใครเคยสอนเหรอว่าหนึ่งปีมีกี่วัน งงมาก นะอ้าวแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า เอฟ ซี ช่วยบอกแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับมีคนส่งมาเรื่องของปีนเสาเนี่ยโล้นปีนเสาเนี่ย เหมือนว่ามีการลงโพสต์ที่มีการพาดพิงถึงผม เดี๋ยวผมขอลงนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงโพสต์ที่มีการพาดพิงถึงผมก่อนเดี๋ยวผมขออ่านโพสต์ก่อน เอ๊ โพสต์อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ มันมีการพาดพิงผมอะ เดี๋ยวผมหาก่อนเว้ยมีคนส่งมาเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังแล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับนะว่ามันมันเป็นอะไรยังไง นะสักครู่สักครู่เดี๋ยวขอนั่งอ่านก่อน แล้วก็เดี๋ยว เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอไว้อ๋อเจอเจอแล้วอ่ะ เหตุการณ์ ชกอะไรวะชกพระที่ช่องสามเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยสังคมไม่อยากรู้เลยหรือว่าเป็นขบวนการของกลุ่มพวกกันจอมพลังที่จ้องทำลายละที่จ้องทำลายพระสงฆ์ และพระพุทธศาสนา สังคมไทยยังมีความเป็นธรรมอยู่ไหมที่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลเชิดหน้าชูตาในสังคมพระอะไรเนี่ยปีนเสาเนี่ยนะลงชื่อตัวเองนะครับนะ มันมีจุดที่ติดเลยคือสังคมไม่อยากรู้เลยว่าเป็นขบวนการของกลุ่มพวกกันจอมพลังที่จ้องทำลายพระสงฆ์พระพุทธศาสนา ผมถามทุกคน เอฟ ซี ที่ดูอยู่ตอนนี้ผมทำลายพระศาสอะไรวะผมทำลายพระพุทธศาสนาหรือเปล่าครับทุกคนพิมพ์บอกผมหน่อย อ่าทุกคนพิมพ์บอกผมหน่อย นะผมรออ่านอยู่นะเดี๋ยวผมจะไล่ต่อไปเลยนะคุณเอาชื่อผมมาขึ้นแบบนี้เนี่ย โอ้โหคุณกล้ามากนะครับนะโล้น โล้นกล้ามากนะผมไม่รู้ว่าโล้นจะไปมีปัญหา กับใครทะเลาะกับใครยังไงนะ ผมเนี่ย ไม่เหมือนคนอื่นนะโล้น ผมไม่เหมือนคนอื่นนะผมบอกไว้ก่อนนะ นะดูอย่างไอ้ลูกศิษย์คุณเนี่ยเห็นไหมลูกศิษย์ทนายอ่ะปากแจ๋วๆอยู่พักหนึ่งเป็นไง นะไม่มีแตะถึงผมอีกเลยนะ นะชกต้องดูคนด้วยนะโล้น นะครับ ผมถามว่าการที่โล้นโล้น ปีนเสาพูดแบบเนี้ย ทุกคนฟัง แล้วทำให้ผมเนี่ยเรื่องนี้ทำให้ผมเสียหายไหมครับ ที่บอกว่าเนี่ย ลอยนวลเชิดหน้าชูตาในสังคมทุกคนฟังแบบนี้ผมเสียหายไหมครับรู้สึกว่าผมเสียหายไหม เสียหายไหม ฮะอ่าเสียหายครับเห็นไหมเสียหายครับเสียหายเสียหายมาก เสีย ใช่ไหม ผมไปทำลายพระพุทธศาสนาตรงไหน นะครับผมผมเหรอที่มีอะไรนะ เนี่ยปล่อยให้คนชั่วลอยนวลเชิดหน้าชูตาในสังคม ผมเหรอคนชั่ว ผมเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะการที่ผมจะบอกให้นะโล้น โล้นเนี่ยบอกว่าจะไปรวมคนที่ช่องสาม ทำไมอ่ะฝั่งโล้นรวมได้ฝั่งเดียวเหรอ ถ้ามีถ้ามีสตินะ ทุกคนน่ะมีสิทธิ์นะที่จะแสดง พลังในฝั่งตัวเองทั้งนั้นไม่ใช่ว่าโล้นบอกว่าโล้นมาทำไมต้องเอาคนมาด้วยเอาพวกมาด้วย เอ้าคุณบอกว่าสื่อทำหน้าที่ไม่ถูกใจท่านอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำไมฝั่งผมจะมาบอกว่าสื่อทำถูกต้องแล้วไม่ได้เหรอ ผมก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้สื่อเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ยถ้าสื่อเขาจะพูดเรื่องจริงจะสะท้อนอะไรก็แล้วแต่แล้ววันนี้เขาพูดเรื่องอะไรออกไปแล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมา ม็อบเนี่ยมามาชุมนุมอยู่ที่ ที่ทำงานเขาอะผมถามว่านี้เป็นการกดดันสื่อหรือเปล่าแล้วต่อไปสื่อที่ไหนจะกล้าพูดความจริงถูกไหมอ่ะคุณพูดแบบนี้ไม่เป็นไรนะผมบอกให้นะเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ ผมคุณพูดแบบนี้ถือว่าคุณเนี่ย เปิดศึกกับผม นะคุณพูดแบบนี้ถือว่าคุณเปิดศึกกับผมคุณพูดอย่างเงี้ยมันเรื่องที่มันไม่จริงคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยสังคมไม่อยากรู้เลยหรือว่าเป็นขบวนการของกลุ่มพวกกันจอมพลังที่จ้องทำร้ายพระสงฆ์และพระพุทธศาสนาสังคมไทยยังมีความเป็นธรรมอยู่ไหมที่ปล่อยคนชั่วลอยนวลเชิดหน้าชูตาเฮ้ยอันนี้ผมเสียหายนะคุณเปิดศึกกับผมเหตุการณ์ต่อยพระแล้วผมไปต่อยคุณเหรอ ผมต่อยคุณเหรอก็ไม่ใช่นะ ถูกเปล่า ถูกไหม ก็ไม่แปลกใจนะผมพูดจริงก็ไม่แปลกใจหรอกที่ถูกคนเขาต่อยปากอะจริง นะผมไม่แปลกใจเลยนะแต่อ่ะโอเคถ้าคุณเปิดศึกแบบนี้ไม่เป็นไรวันนี้ครับ ทางสำนักทางทางท่านผอ.สำนักพุทธนะผมก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดเลยตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมติดตามมีการพูดคุยกับทางสำนักพุทธโอ้โห หลายด้านรอบด้านรอบมุมเลยว่าโอ้อย่างนี้เนี่ยสำนักพุทธดำเนินการอะไรยังไงเราทำกันแบบหลังบ้าน นะทำหลังบ้านคือทำเคสกันแบบเงียบๆเอาให้มัดแน่นๆหรือว่าเอาจังๆก่อนนะแล้วก็ action ซึ่งวันนี้นะครับทางสำนักพุทธนะส่งทางท่านผอ.สำนักพุทธเนี่ยได้ส่งข้อมูลมาหาผม วันนี้เนี่ยด่วนๆเลยคืออะไร ทางท่านเจ้าอาวาสนะของวัดสามชุก สุพรรณบุรีเนี่ย มีคำสั่งครับ ขับโล้นปีนเสา ให้ออกจากวัดแล้ว เป็นไงครับทุกคนมีคำสั่งอันนี้คือผมพูดกระชับย่อๆเดี๋ยวผมจะอ่านดีเทลให้ฟัง มีคำสั่งให้โล้นปีนเสา ออกจากวัดสามชุกเอาเนี่ยขับออกจากวัดสามชุกแล้วเป็นพระในตอนนี้ถือว่ายังไม่มีสังกัดเลยถ้าตอนนี้มีคำสั่งออกมาแบบนี้ นะทุกคนเป็นไงครับ เป็นไงครับวันนี้สำนักพุทธทำดีไหมครับทุกคนพิมพ์บอกหน่อยสำนักพุทธทำดีไหมครับนะทางท่านเจ้าอาวาสของสามชุกทำดีไหมครับท่านบอกหน่อย ถูกไหมเขามีคำสั่งเนี่ยขับพ้นออกจากวัดเลยอะ เห็นไหมดีเยี่ยมดีมาก ดีมาก นะอ่าแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีขบวนการอีกขั้นตอนนึงครับ มีขบวนการอีกขั้นตอนหนึ่ง คืออะไรเดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังตอนนี้นะมีคำสั่งออกมาแล้ว นะให้ออกจากวัดให้ผมอ่านให้ฟังไหมอยากผมอ่านเอกสารให้ฟังไหม อยากผมอ่านเอกสารให้ฟังไหมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังถามทุกคนก่อน อ่าเดี๋ยวก่อนสิขับพ้นวัดเดี๋ยวผมจะเล่าดีเทล ค่อยๆเล่าทุกคนตั้งใจฟัง กดติดตามไว้กดติดตามไว้อ่านอ่านใช่ไหมอยากฟังใช่ไหมครับ นะ อ่าอ่าทุกคนกดติดตามไว้อ่าเดี๋ยวผมจะนั่งอ่านให้ฟังนะผมอ่านตามไปนี่เลยนะตรงกับเอกสารเลยนะครับ อ่า เรื่องสั่งให้พ้นจากสังกัดสามชุก อ่านะครับนะวันที่สิบห้าพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเรียนปีนเสานะครับนะตามที่ท่านมาขอเข้าสังกัดสามชุกตั้งแต่ปีสองห้า อะไรเนี่ยสี่ห้าอ่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อทำหนังสือสุทธิเรียบร้อยแล้ว ท่านไม่เคยมาพักค้างอยู่จำวัดหรือจำพรรษาในวัดสามชุกเลย และไม่เคยบอกให้ทราบว่าไปทำกิจใดอยู่ที่ไหน จวบจนกระทั่งเกิดปัญหาออกสื่อไปทั่วโลกเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลา เห็นไหมมันเริ่มเชื่อมโยงแล้วสามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ด ผมได้มีหนังสือให้ท่านกลับไปที่วัดท่านก็กลับไปที่วัดวันที่สี่พฤศจิกาที่ผ่านมานะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆถ่ายคลิปเอาไปเป็นหลักฐานให้ตนเองว่ากลับไปตามที่มีหนังสือเรียกแล้วโดยในวันนั้นผมก็ได้แนะนำให้ยุติการกระทำที่ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีท่านก็รับปากว่าจะหยุดแต่วันที่ห้าพฤศจิกาท่านก็ไปยื่นแถลงข่าวที่หน้ากองบังคับการตำรวจกองปราบปรามตามที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนะในฐานะที่ผมเป็นเจ้าอาวาส เจ้าสังกัดที่ยังมีเมตตา ได้มีหนังสือ เลขที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงวันที่สิบห้าพฤศจิกาปีหกเจ็ดสั่งให้ท่านกลับไปอยู่ประจำที่วัดเช่นพระภิกษุ ผู้อยู่ในสังกัดรูปอื่นๆภายในเจ็ดวัน และมีคำสั่งห้ามสามข้อ แนะนำให้ปฏิบัติหนึ่งข้อพร้อมกำชับมาด้วยว่า หากไม่กลับหรือไม่เชื่อฟังคำสั่งไม่ว่าจะอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาส ผมจะสั่งให้ท่านพ้นจากสังกัดวัดสามชุกนะ แม้วันนี้ยังไม่ครบเจ็ดวันตามเงื่อนไขแรกแต่ดูจากพฤติกรรมแล้ว ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับการจะรีบกลับอยู่ที่วัด ยังคงเดินทางไปปดปรากฏตัวตามที่ต่างๆและที่สำคัญ ท่านได้แสดงออกทางกายวาจาผ่านสื่อโซเชียล ละเมิดข้อห้ามอย่างไม่สนใจคำสั่งของผม อันแสดงให้เห็นว่าท่านไม่ให้ความสำคัญกับคำสั่งของเจ้าอาวาส จงใจจะฝ่าฝืนคำสั่ง เมื่อเป็นดังนี้จึงเท่ากับว่า ท่านเพียงขอ เอาชื่อของสังกัดไว้ พอให้ได้ชื่อว่าเป็นพระมีสังกัด ท่านเอง จะไปแสดงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์คณะสงฆ์ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเสียหายร้ายแรงเสื่อมเสียเพียงใด ท่านก็ไม่สะทกสะท้านโอ้โหนี่ภาษาชาวบ้านนี่อันนี้ตั้งคำถามนี่ด่าว่าหน้าด้านหรือเปล่าโอ้โหนี่คำโอ้โหนี่ โอ้โหเป็นเอกสารที่แบบเจ็บดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับนะโอ้โหเขียนแบบเห็นภาพนะทุกคนเห็นภาพไหม เห็นภาพไหม เห็นภาพไหม ฮะอ้าวชิบหายเสียงหายเหรอ เสียงอยู่ป่ะเสียงมีป่ะ ฮะเสียงอยู่ป่ะทุกคนมีเสียงป่ะ บางคนบอกเสียงหายเสียงหาย เสียงหายป่ะ เสียงหายไหม ฮะอ๋อเสียหายไม่ใช่เสียงหายเสียหายว่าอ๋อเมื่อกี้ผมพูดแล้วเสียหายโอเคเอาโอเคแม่มีนะมีนะโอเคต่อนะผมไปต่ออ่ะโอเค นะแม้สังคม นะเมื่อกี้ผมขออ่านท่อนเมื่อกี้นิดนึงไม่ว่าจะเสียหายร้ายแรงเสื่อมเสียเพียงใดท่านก็ไม่สะทกสะท้าน แม้สังคมจะรุมประนามตำหนิติเตียนอย่างไร ท่านก็ไม่มีความละอายโอ้โห นี่เขียนด่าหรือเปล่าครับเนี่ยนะไม่มีสมณะสัญญาตามที่ควรจะเป็นแม้แต่น้อย ผลจากการกระทำของท่าน ทำให้ผมซึ่งเป็นเจ้าอาวาส เจ้าสังกัดของท่านและผู้ปกครองตั้งแต่เจ้าคณะตำบลขึ้นไป และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพลอยถูกตำหนิติเตียนรุนแรงไปด้วย และเสี่ยงต่อการที่จะถูก ร้องทุกข์กล่าวโทษ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย คือท่านอาจารย์ว่าเขาบอกว่าแบบถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยนะตอนนี้สังคมก็ด่าเขาด่าองค์กรแล้วก็เเขาอาจจะถูกดำเนินการในส่วนหนึ่งห้าเจ็ดนะอ่ะด้วยเหตุดังกล่าวโดยย่อโดยหนังสือฉบับนี้ขออาศัยอำนาจตามความในมาตราสามสิบแปดวงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะ อะไรเนี่ยอ่าโอเคนะครับนะความว่าสั่งให้บรรพชิตและคฤหัสถ์ซึ่งไม่อยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสออกไปเสียจากวัดออกคำสั่งให้ท่านพ้นจากวัดสามชุกตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีทันที โอ้โห ตอนนี้ มีคำสั่งให้พ้นวัด แล้วตอนนี้ครับ หลังจากขับเจ้าวาดขับให้พ้นวัด เกิดอะไรต่อไปผมจะเล่าให้ฟัง เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ตอนนี้ทางสำนักพุทธ จัดกำลัง จัดกำลังเจ้าหน้าที่ ตามหาโล้นปีนเสาอยู่ ใครพบเห็น ท่านช่วยแจ้งเข้ามาหน่อย แจ้งเข้ามาที่ กันจอมพลังช่วยสู้ก็ได้หรือแจ้งมาที่สำนักพุทธก็ได้นะตอนนี้ผมจะบอกอะไรให้นะครับทุกคนที่ดูอยู่ผมฝากทุกคนแชร์ออกไป นะฝากทุกคนแชร์ ออกไปครับนะเวลาใครเห็นนะตามที่เจ้า หน้าที่เขาประสานมานะจะได้แจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เขาอยู่ เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปพูดคุยนะครับนะจะไปพูดคุยไปตรวจสอบ นะว่าตอนนี้นะหลังจากมีคำสั่งเนี่ยที่ทางวัดสามชุกเนี่ยให้ออกพ้นวัดเนี่ย ท่านเนี่ยไปอยู่วัดไหน เนี่ยฝากทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปนะครับนะจะได้เผื่อมีคนเขาเห็นจะได้ช่วยกันตามหาหรือเอ๊อยู่ที่ไหนเห็นแล้วจะได้แจ้งข้อมูลนะแต่วันแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเขายังไม่ได้มีความผิดอะไรนะแต่วัดเนี่ยทาง หลวงพ่อเนี่ย วัดสามชุกเนี่ยเขามีการขับออกจากวัดนะครับส่วนหลังจากนี้ทางท่านผอ.สำนักพุทธแจ้งว่า แจ้งว่า ถ้า ถ้า มีวัดไหนรับโล้นปีนเสาเข้าไปอยู่ในวัด เจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธจะเข้าไปตรวจสอบวัดนั้นทันที เอาละสิครับเราจะมาดูกันว่าหลังจากนี้จะมีวัดไหนที่รับ โล้นปีนเสาเข้าไปอยู่ในวัดหรือไม่ นะต้องไปดูเลยครับว่าจะมี ฮะจะมีใคร นะจะมี วัดไหนรับหรือไม่แต่ประเด็นครับหลังจากนี้คืออะไรรู้ไหมผมจะเล่าให้ฟัง ประเด็นหลังจากนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ประเด็นหลังจากนี้ คือ ทางสำนักพุทธเนี่ยเขาให้ความรู้ผมมา ว่าการเป็นพระนั้นพระต้องมีสังกัดครับพระต้องมีสังกัดวงเล็บบอกเลยว่าพระต้องมีสังกัด นะครับถ้าไม่มีสังกัดเนี่ย น่าจะลำบากนะครับในการที่จะบวชต่อนะครับนะ เนี่ยเนี่ยมันจะมีรู้สึกว่าจะมีอะไรนะในส่วนของอะไรเนี่ย ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศอะไรเนี่ยผมไปอ่าน อะไรตามข้อยี่สิบเอ็ดอันนี้ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับนะแต่อันนี้อ่าน ตามที่กฎหนึ่งนะที่ผมได้ไปศึกษาหาความรู้นะแต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านก็ได้นะ ข้อสองเนี่ยอันนี้คืออะไรนะว่าด้วยการที่ให้พระภิกษุสละสมณเพศนะข้อสอง มีอ่าข้อหนึ่งแล้วกันข้อหนึ่งมาข้อหนึ่งก่อน นะ ประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเรื่องเดียวกันหรือหลายเรื่องเป็นอาจินให้เจ้าอาวาสซึ่งพระภิกษุรูปนั้นสังกัดพำนักอาศัยมีอำนาจหน้าที่แนะนำชี้แจงตักเตือนให้ พระภิกษุรูปนั้นประพฤติตามชอบและประพฤติตามธรรมวินัยเป็นลายลักษณ์อักษร โดยกำหนดเวลาให้ ปฏิบัติหากพระภิกษุรูปนั้นไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำชี้แจงตักเตือนภายในเวลาที่กำหนดให้เจ้าอาวาสพระภิกษุรูปนั้น สังกัดหรือพำนักอาศัยรายงานโดยลำดับจึงถึงเจ้าคณะ สังกัดเพื่อวินิจฉัยให้สละสมณเพศต่อไป สอง ไม่สังกัดอยู่วัดใดวัดหนึ่งหรือไม่มีวัดเป็นที่อยู่เป็นหลักแหล่งให้พระภิกษุผู้ดำรงตำแหน่งปกครองวัดหรือพระภิกษุผู้ดำรง ตำแหน่งปกครองคณะสงฆ์ในเขตท้องที่ที่พบพระภิกษุนั้นมีอำนาจหน้าที่วินิจฉัยให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศเสียได้ เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า ถ้าพระไม่มีสังกัดไม่ได้สังกัดวัดใดวัดหนึ่งเป็นหลักเป็นแหล่งพระที่อยู่ในท้องที่นั้น ก็สามารถวินิจฉัยได้เลย ว่าพระรูปนั้นสละสมณเพศเสียได้หรือไม่ ใช่ไหมอ๋อมีอำนาจที่จะวินิจฉัยให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศเสียได้ ก็แปลว่าถ้าไม่มีวัดอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง หาวัดอยู่ไม่ได้ไม่มีสังกัดก็แปลว่าถ้าพระ คนไหนเห็นที่มีหน้าที่ เห็นเขามีสิทธิ์ที่จะสละสมณเพศท่านได้เลยใช่หรือไม่เขามีโอกาสสึกท่านได้เลยใช่หรือไม่ อันนี้นะที่ผมอ่านตามข้อนะเนี่ย เนี่ย ผมอ่านนะผมอ่านตามนะผมไม่ได้นั่งเทียนคิดเองผมอ่านตามนะ ใช่ไหม เอาละสิตอนนี้จังหวะที่โล้นปีนเสาไม่มีสังกัดด้วยตอนนี้ก็เหมือนว่าเขาขับออกจากวัดนะ ขับออกจากวัดนะ ถูกไหม ถือว่าได้ทันผลจากสังกัด อ่าโอ้ โอ้โหนี่เอาแล้วครับต่อไปเนี่ยยังไงละทีนี้จะโดนสึกหรือเปล่านี่จะโดนสึกไหมนะครับอ่าแต่ถ้าหาตัวไม่เจอผมก็บอกคีย์ตรงนี้ก็แล้วกันครับ ถ้าหาตัวไม่เจอใช่ไหม นะถ้าสมมุติยังหาตัวไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทนายนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับโล้นปีนเสาเนี่ยผมอัปเดต เอฟ ซี ที่ดูผมอยู่ก่อนเลยนะผมจะให้ทนายไปแจ้งความดำเนินคดีกับโล้นปีนเสาในโพสต์ตอนแรกที่ผมอ่านให้ฟังที่มีการพาดพิงผมนะซึ่งเมื่อกี้ทุกคนก็บอกอยู่ว่ามันเสียหายนะมันทุกคนอ่านฟังแล้วแบบเฮ้ยผมเสียหายผมถามทุกคนอีกทีนึงว่าโพสต์ที่โล้นปีนเสาเอาไปลงอ่ะ ผมเสียหายไหม ทุกคนรู้สึกว่าผมเสียหายไหม อ่าผมอ่านนะ ทุกรู้สึกว่าผมเสียหายไหมครับ อ่า นะครับ อ่าโอเคนะทุกคนบอกเสียหายแล้วนะครับช่างมันครับโล้นจะจะไลฟ์อยู่กับใครไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะให้ทนายไปแจ้งความโพสต์นี้นะครับนะก็รอที่จะโล้นปีนเสาปรากฏตัวถ้าโล้นปีนเสาไม่ปรากฏตัวหรือไม่มาตามหมายหรือถ้ามาตามหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะประสานทางสำนักพุทธให้ไปรอ ให้ไปเจอ ดีไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้สำนักพุทธ เพราะถ้าสมมติแจ้งความเนี่ยคุณก็ต้องมาที่สอนอ นะครับนะคุณก็มาตามหน้าที่ของคุณก็โอเคครับแต่ถ้าคุณมาผมก็จะประสานทางสำนักพุทธให้รอเจอท่านด้วยเลยทีเดียว นะแต่ถ้าท่านไม่มา ตามหมายเรียกของตำรวจก็เป็นเรื่องปกติครับนะอาจจะมีหมายหนึ่งหมายสองหมายสามก็อาจจะเป็นหมายจับก็ได้ ถูกไหม ผมพูดถูกไหมครับผมนี่ผมไม่ได้รังแกนะผม อยู่ในที่ของผมคุณมาเลอะเทอะกับผมคุณมาเปิดศึกมั่วซั่ว นะครับนะเปิดศึกมั่วซั่วนะอยู่ดีเอาชื่อผมไปโพสต์ไปแขวนขึ้นอย่างนั้นได้ไงนะครับแล้วคนเขาจะเข้าใจผมได้ไง ถูกไหมครับ อย่างนี้ ถือว่าโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ นะก็ไหนๆเขาตามหาตัวไงผมก็ช่วยทาง สำนักพุทธเขาอาจจะหาตัวได้ง่ายขึ้นนะโดยที่ว่า เดี๋ยวผมแจ้งความแล้วตำรวจเขาก็ออกหมายเรียกไปถ้าสมมุติเขามาตามหมายเรียกสำนักพุทธก็ ก็ได้เจอในวันที่เขามาตามหมายเรียกแต่ถ้าเขาไม่มา อาจจะเป็นหมายหนึ่งหมายสองหมายหมายไม่มาตามหมายก็ปกติหมายจับมันก็ต้องมาเป็นเรื่องปกติแต่นี่แค่ยกตัวอย่างนะเขาเขาจะมาก็ได้นี่สมมุติสมมุตินะ ถ้าสมมุติมันถึงเวลาที่หมายจับมาผมก็อาจจะแจ้งสำนักพุทธไปด้วยอีกทีหนึ่ง ถูกป่ะ เออนะครับช่างมันครับจะจะโทรคุยจะอยู่ช่องไหนก็เรื่องของมันผมก็ไปตาม สไตล์ผมแล้วนะ เล่นกับคนน่ะนะดูคนด้วยดูคู่ชกด้วยนะเลือกคนที่จะเลอะเทอะเปื้อนกับท่านด้วย นะผมเนี่ยนะอยู่ในที่ของผม ถ้าท่านจะออกลูกเอาชื่อผมไปแขวนในโซเชียลนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านก็ต้องคิดให้ดีนะว่าผมใช่คู่ต่อสู้ของท่านหรือเปล่า แต่วันนี้เอาไปก่อนเอาประมาณนี้ไปก่อนดีไหมตอนนี้ เจ้าวาดวัดสามชุกทุกคนผมฝากที่หนึ่งครับฝาก ทุกคนนะหนึ่งเรื่องตบมือให้ท่านเจ้าวาดวัดสามชุก อย่างที่สองตบมือให้สำนักพุทธอย่างที่สาม ช่วยกันแชร์ออกไปครับใครพบเห็นโล้นปีนเสาอยู่ที่ไหน จะได้แจ้งเข้ามาแล้วเดี๋ยวกำลังของสำนักพุทธจะเข้าไปติดตามไปหาถึงที่เขาจะได้รู้นะว่าตอนนี้ทางสำนักพุทธเนี่ยกำลังตามหาอยู่ เจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปหา เห็นไหมเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปหาไง ผมนะ ใครมาบอกว่าผมทำลายพระพุทธศาสนาได้ไง ผมเนี่ยไปงานกฐิน ที่แม่สายเชียงราย ผมเนี่ยนะ เอาเงินค่าไฟไปให้วัดเลย แปดหมื่น กว่าบาท เพราะผมใช้วัดเป็นฮับในแต่ละที่ในการที่ช่วยเหลือคน ผมเนี่ยไปไหว้ไปกฐินตั้งหลายที่ วัดลาดปะเขาอย่างเงี้ย ผมก็ไปงาน นะ พระดีๆมีเยอะครับพระดีๆมีเยอะ นะ แต่อันนี้ผมเรียกโล้นดีกว่า นะอันนี้เรียกโล้น นะไม่ไหว นะครับ เออเล่นกับคนอยากเล่นใช่ไหมอยากเล่นแต่กันจอมพลังใช่ไหมเอาเนี่ยเดี๋ยวไปตามสเต็ปเนี้ย นะเดี๋ยวผมให้คนไปแจ้งความ เดี๋ยวผมให้คนไปแจ้งความมาตามหมายเรียกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวสำนักพุทธรอเมื่อนั้นน่ะ หรือระหว่างนี้ใครเห็นก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวผมไปประสานแจ้งสำนักพุทธไปหา จะเอาใช่ไหมเออจะเอาใช่ไหมชอบไงไม่รู้ว่าไปท่านไปมีปัญหาอะไรกับใครนะเชื่อเหอะว่าไม่ได้มี แล้วเจอแบบผมหรอกนะ งั้นอ่ะทุกคนใครเข้ามาดูอยู่กดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้อันนี้เรื่องแรก ของโล้นปีนเสา นะเรื่องแรก